รู้ทัดรู้เหลี่ยมมันละมา
ถ้าตายขอซื้อเครื่องหน่อยดิขายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ราคามันครับ
กูซื้อครบเซ็ตมา100 เดียวมึงขายเท่าไหร่อ่ะ
100 เดียวเหมือนกันนะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็
ดีจ้ะ
เดี๋ยวครับ เป็นไงไม่โทรมา กูนะครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับว่าไง ฮะ กินข้าวอยู่ ไม่มาทำงานอยู่ ก็มา เปิดกล่องนะครับผมก็เป็นโปรโมชั่น500เหมือนเดิมนะครับผมเติม500นะไปอันนี้ขออนุญาตแบบ กินจองนะอันเนี้ย อุ้ย กูได้กินจอได้บุกสี่มาเล่นนะผม
ดีจ้ะ
คือทุกกล่องมีลุ้นตัว3,000ใหม่หมดเลยนะคุณดู เป็นโปรโมชั่นใหม่วันแรกนะครับผม
ดีจ้ะ
โอเค65ต่อไปก็เป็น นี้ผมขออนุญาตแบบรัวๆเลยแล้วกัน ไป อุ้ย โอ้ได้บวก6เซตหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ได้บวก7เลยนะ ก็คือว่าบวก6เซตหนึ่งนะครับ
ดีจ้ะ
ต่อไป ก็เป็นกล่อง V3 นะครับผม ตึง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 อุ้ยโหปืนมา spoil มาแล้วอ่ะได้ปืนเห็นไหม เฮ้ย เย้อยากได้เนี่ยคนดูเนี่ยผมอยากได้เนี่ยมันเสียงเท่ดีอ่ะ ได้อะไร โอ้ไม่พ้นบวก5ว่าแล้วไม่พ้นบวก5จริงละ
ดีจ้ะ
ก็ ไปนัวบวก4กันเลยดีกว่านะครับผมต้นโปรนะเผื่ออาจจะเล่นบวก5แต่ เฮ้ยได้บวก6ดีกว่าเมื่อกี้ได้บวก6โอเคไม่เป็นไรไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเลโก้
ดีจ้ะ
เล่นนัวๆนะไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาพร้อมละ
ใส่แม็กกี้เหรอ
ดีจ้ะ
คมกูดิ
คมดิดพ่อมึงดิ
โอ้ยทำไมเสียงเปลี่ยน โอ้โหไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย พ่อมึงเหอะ
อะไร ไม่เป็นไรของวะ
ลงคลิปด้วยนะ ลงคลิปด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ทำ แน่ แน่แน่ แล้วมันหมดแบงวะ ซื้อแม็กแป๊บนึงครับ
ผมขอซื้อเลยครับ
โอเคครับ
ทำไมชอบออกลูกพูดพออ่ะ
ต้องเมมใหม่อะพักกินข้าวไม่ได้เลยเอาเมมก่อนเดี๋ยวหมดตัว
ดีจ้ะ
เอาเมมเลย เมมนี่ไม่ได้เลยอะเหมือนมันแบบต้องเอาจริงๆกับเขาพี่เขาหน่อยเว้ย ตอนแรกว่าจะพักกินข้าวชิวๆไม่เอาละ พลาดประมาทไม่ได้
ดีจ้ะ
แปลกว่ะบวก4จริงๆมันต้องยิงเข้า14 15นะ มาดูเอาบวก5ได้ป่ะบวก5 1ยิงแรงนะ4มันนะมันต้นโปรด้วยแหละมันเลยแบบปรับแบบนี้เขาได้ปรับแบบนี้ มันวะ มาทำนี้ละเข้ายานละ โดดปุ๊บมันโดนยิงหัวก่อนเลยอะเข้าใจละเข้าใจละ
สดชื่น
แตกหนึ่ง รู้แล้วรู้เหลี่ยมมันละมา
ถ้าตายขอซื้อเครื่องนี้ดิขายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ราคามันนะ
กูซื้อครบเซ็ตมา100 เดียวมันขายเท่าไหร่อ่ะ
100 เดียวเหมือนกัน
โอ้ย มีปืนบวกห้าหาแรกหัวห้าแต่ว่าวัวตัวสีด้วยนะ ได้เปล่าวะ
เก็บไว้ทั้งนี้
ไอ้เหี้ยหน้าต่างกูไม่ได้เลยวะ
อะไรนะ แต่ว่ากูเอาปืนแรกแต่ว่ากูขอตัวสีด้วยตัวหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ กล่าวคุ้มเลยเดี๋ยวมึงอ่ะ
เหมือนกูขาดตัว
ไม่โดน
มันต้องใช้แม็กนะไอ้เหี้ยไม่จบกับการใช้แม็กสักที เติมนี้
โหไม่ไหวหรอกเนี่ย บวกห้าโอ้ไม่ใช่บวกสี่บวกสาม มันไม่ใช่ดิบวกสองบวกสาม
ไปนะ
เอ้า ไอ้เหี้ย หายเลย
ไอ้ส้มไปไหน
ใครยิงเหรอวะ
ไม่ฟัง
โอ้เหี้ยเลย
มีเขาทำไมวะ มาละ
มา ขาขึ้นมาดิขาขึ้น รู้จักเปล่า
เฮ้ย มา
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เริ่มใหม่เหรอ เปิดก่อนแท้ๆไงก็บวกกูอีกกูจะรู้ไอ้ พระองค์ทรงพระ
ผมจะเย็นดิเฮียกูเพิ่งวิ่งมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาที่หลังก็หวังที่หนึ่งไอ้สัส
เหลือนอะไรของมึง
พยัคฆ์ขาว
เหลือนเหรอ
อะไร ว่าไงครับ
พี่พยัคฆ์ขาวพี่พยัคฆ์ขาว
ชื่อใครวะ
สีอ้วน
อุ้ยเดี๋ยวนะ เนี่ย
เลือนเหรอ เลือนอะไรมึงเลือนอะไรมึงเออเลื้อนเลยเลื้อน
ยิงผมไหมอ่ะ
เออเขาจะบวกสุสาน
โหคมเกิน
เนี่ยอย่างอื่นเลยสัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่มึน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 ไอ้เหี้ยนี่ มึนสู้ลู่ ซ้ำแรมซ้ำแรมซ้ำแรม
มานี่เลยมาให้ยิงซะดีๆ
อย่าซ้ำแรมจ้ะอย่าซ้ำแรมจ้ะ
ของจริง
ไม่ต้องกรีดการน้อง <coughs>
นี่
ดีจ้ะ
เวลายิงเรียกไปศพทุกตัวอุ๊ย พี่ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วน้อง
นะไปแล้วเราแป๊บ มาแล้วเหรอวัยรุ่น
เอาบุกตีเอาบุกตีดิ ตีแรก โอ้เอาต่อมันจะได้ของไอ้นั่นได้ของเฮ้ย ไอ้นั่นได้ของไอ้นั่นได้ของ กูเนี่ยได้
ใครได้ปะ
ไม่รู้ไอ้นั่นได้ของอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
โดน
ไอ้พยัคฆ์ขาว
อะไรเพื่อน
มึงได้เหรอ
ไอ้นี่อยู่ไหนวะพยัคฆ์ขาว
กูอยู่เนี่ยโดดเป็นวน
ไม่ได้ของได้เหรอ
ใช่เฮ้ยโปรดูดมีกิฟต์
อะไรนะ
ไอ้พวกซีดิ
ไอ้นี่อยู่ไหน
เนี่ย
แตงโมอ่ะแตงโมอยู่ไหน
แล้วคือทำการแปลงทำดำเป็นกัน
บวก7หาได้ปืนบวก7ครับ เอ้ยตายกูโหเฮียตีเก็บหมดเลยขวด
มึงเก็บปืนกู ปืนกูปืนสีกู
ปืนสี่ใครไม่รู้เก็บอยู่อ่ะ
ไอ้ตัวจีน็อตตัวจีน็อตแหลมตัวจีน็อตแหลม
เฮ้ยพี่ยาโดดิผมยิงตายอ่ะไม่ให้ผมบ้างเลยเหรอ
ไอ้กูยิงตายมึงอ่ะโดกูเดี๋ยวกูเคก
หรอครับ
อะไรโอ้โหโดกูดิ้งเงียบเลยนะ
อ่ะแล้วก็ดูดิกูอยู่ไหนอ่ะถ้ากูโดกูเข้าไปในโซนแล้วครับ
ไอ้โดนที่อะไรมึงโดไปชั้นสองเห็นไหมแหมโดดมาเห็นมาเก็บบอกยิงแตกกูจะรั่วเลย
กูเก็บหัวตัวบวกสามปืนกูได้เก็บที่ไหนอ่ะ
เอาแล้วมึงเก็บบวกสามทำไมบวกสามกู
ไม่รู้ครับผมก็ไม่มีเลยนะครับช่วยใจดีหน่อยดิ
เออเห็นป่ะเอองั้นจะพูดโดทำไมถ้าเต็งโดมาทำไม
อะไรทำไม
เอา
มีปัญหาเปล่าอยู่ไหนอ่ะ
มีกูมี
อยู่ไหนเดี๋ยวไปหาตอนนี้ได้เลย
มาดิ
อยู่สุรินทร์ใช่ไหม
กูจะอยู่สุรินทร์ทำไมไหว
ปูนปูนเพื่อนตัวกรุงเทพป่ะปูนปูน
เละ เฮ้ยกูจะตายช่วยดี
ปูนปูนตัวกรุงเทพป่ะ
อะไรไม่เท่หรอกตัวกายที่หายเลย เฮ้ยตายกูเนี่ยตายกูจริงนะ
เพื่อนตายบอกตายกูมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้ยี่นี่โคตรบ้า
หิ วของยังตายแล้วครับ I am sorry
ไอ้บอกสี่เหรอ
อุ้ยเชี่ยเยอะ
เฮ้ยหัวตี้มึงตี้ไปดิ หัวตี้ มึงตี้เมียกูไปดิเฮ้ย
มีหัวบวกข้าหาแลกตัวครับเอ้ยมีหัวบวกข้าหาแลกปืนด้วย หัวบวกข้าแลกปืนด้วย
โอ้กูเก็บของแม่งยังนานได้2-3 ชิ้นได้ปืนบอลสี่มาบอลหนึ่ง
แล้วมึงแม่งเก็บของไงกูว่าแล้วสายดูดที่เนี่ย
ดูดีครับ
โอ้เล่นโง่แล้วดูดของ
ก็หาตอนนี้หาซื้อ ซอยโปรตีนอยู่อ่ะ ไม่อยากได้สัก 50 กรัมอ่ะ
เฮ้ยกูดิเวน
เอาดิ เฮ้ยโบซี่โอ้โหโบซี่รอโดไปหนังเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยตรง
เอาดิเดี๋ยวมาเอาดิเอาดิหนึ่ง
เดี๋ยวกูแทงให้นะเพื่อน
สองสาม
โอ้มึงก็ด่าเกินไอ้ตัวเอ้ยไก่ยิง เพื่อนตายเฮ้ยไป จะไปยิงใครทำไมโบซี่อ่ะ เฮ้ยกูโดนโอ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงมีบอกให้อยู่ตัวอย่ายิงเดี๋ยวระเบิด
ของเก็บก่อน
ปูนเพื่อนตัวกูถึกปะ
อะไรมันเวียดนามนะไอ้ปุ๊บปุ๊บเพียงอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่จากไรยิงอ๋อยิงคนทำ
ยิงเพื่อค้างอ่ะ
ฮะ
พอมันกากเองช่วยได้อ่ะ
อะไรนะ เอาพูดอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาเปล่า
แล้วก็จะทวยอะไร
เออนั่นอย่าให้ลูกพี่กูหัวร้อน
หวานไปไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยกูโดนไม่ช่วยโหดูเก็บของนะหมดที่นั่น
ไม่ ทำไมไม่ตีมากูรอนานเลยเนี่ยเลข 4 3
เดี๋ยวที่มันอยู่ที่มันที่มึงเนี่ยนะ
มึงอะมึงทวยอะไร
กูค้างเสร็จไปยิงอีกไอ้เหี้ยรั่วเลยกู
ได้หนึ่งไหมล่ะ
มาดิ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 
ควายยาอ่อนไอ้เหี้ยโง่
มาหนึ่งไม่ได้เหรอมาเดี๋ยว
กระสุน
เอาไปเล่นไปละ เอาเบา
เฮ้ยใครมีเรื่องอะไรมึงมา อะไรมีปัญหาตอนนี้เคลียร์นะ
เอ้ยบ่นเหี้ยอะไรหนาวะฮะ
ที่อะไรบอก
แต่แล้วมันด่ามึงทุกคนขนาดมึงปกป้องมันยังด่ามึงเลย
อ่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไข่ต้มสัก5 ฟองหน่อย
พูดอะไรของมึงฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ้กูเนี่ยเฮ้ยของกู
โอ้ยยิงไม่ได้ยิงแต่ของกูเฉยมึงรั่วเลย
เล่งนี่มีปัญญายิงให้กูเก็บ
เอ้ ยบุกซี่บุกซี่บุกซี่
เฮ้ยกระโดดช่วยเพื่อนดิเฮ้ย
เอ้ย
แล้วบล็อกที่ตาน่ะโอ้โดอีกแล้วโอ้
เอาต่ออีกตัวผมนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
รู้สึกว่าจริงว่าเก็บของกูดีกว่าแล้ว
เอาเย็นแม่กูได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยใครมีกระเป๋ารวยมาให้กูบ้างดิ
ใครได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ ยิงแตกตัวนึงอ่ะ
ร้องจัดอะไอ้เหี้ยกูยิง
เฮ้ยมึงเพิ่งมามึงเพิ่งมามึงยิงอะไรมึงเพิ่งมาถามไอ้ปันปันดูเวียดนามยังรู้เลย
ไอ้เวียดนามมันจะรู้เรื่องอะไรเวียดนามอะ
ไอ้เฮียนี่เวอร์จัดบ้าจัดไอ้เฮียกูเห็นมาได้ดูดของไม่ช่วยยิงสักเม็ด
อะไรครับหมายถึงกูเล่นรถบอกอยู่ครับ
ช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
ที่เราแม่งไหน ที่ได้ไม่มีกูก็น่าจะจมแบบเดียว
ผมไม่มีมึงยิ่งดีเลยเฮียจะได้ไม่ได้มีคนดูดของเพิ่ม
ยอมครับผมตีมาเกือบ10 ปีแล้วนะ
หามันยังบวกห้ามันยังบวกห้า
เอาดิเฮ้ยเอาดิอยู่ไหนยิงดิ เอาดิ
จะแตกจะแตก
ไอ้รถดีกูยิงเองน่ะอันนี้ของกูจริง
ไอ้เหี้ยไอ้โถไอ้เหี้ยกล้ามไอ้สัตว์
เหลือนจัด
เกินไปเปล่าเรื่องนี้ต่อยกูได้เปล่า แล้วดิรวบเดี๋ยวเว้งเดี๋ยวเว้ง
ตัวเหี้ยเลยนะ
คุยบอกให้กูยิงบ้างโอ้เฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสายกูนี่ของจริงอะ เยอะ
นี่บวกสี่ปืนบวกห้าขายครับ
หามีหัวหาแรกคือเอ้ยมีหัวแรกคือครับ
ตัวสามมันเก่าขาย
มีตัวสี่ล่างหัว
เฮ้ยตัวถามมันเก่าราคาเหลืออะไร
ประมาณ105
105อะไรอ่ะ
105 บาท
105เลยเหรอ
200อ่ะกูขายอ่ะขาย200อ่ะ
ไอเจใครขายไว้
200กูไปซื้อตัวขาย
ร้อย ไออาร์ขายให้100เดียว
ก็เดี๋ยวก็ไปหาซื้อดิ
ขายอะไรร้อยเดียวผมบอกไงเพราะว่าตอนนั้นแอดมินมันแบนนะ
อะไรร้อยเดียววะ
ไอตูนผมอ่ะ
อะไรนะ
ตูนหนังกล้ามขายไว้เดียว เอาดิเฮ้ยอย่าโอ้ย
คือเหี้ยอะไรวะ
ตูนหนังกล้าม วีแกนน่ะ ปล่อยตูนวีแกนน่ะรู้จักวะ เฮ้ยมาช่วยนี้โบซีโบซี
ตัวฟักทองขายตัวฟักทองขาย
โบซีตรงกูเนี่ยเฮ้ย ขายแล้วหนีไปแล้วปล่อยไปปล่อยไปมึงไปได้มึงไปแล้ว เฮ้ยไอ้ใครรู้จักไอ้ ตูนวีแกนบ้าง
ตัวฟักทองขาย
กินไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะมาบ้าวะ
ตัวฟักทองขาย
เอาเวียดนามของจีนทำไม
ก็ไม่ชอบมึงดูของมันบ่อย
รอครับรอครับ
ไอ้ที่กี่คนคนเดียวเหรอ
ที่มี36 คนอ่ะ
เดี๋ยวยังมีไม่ถึงสามจะรั่วเลย
บวกห้าบวกสี่ บวกห้าบวกสี่
ตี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 ปืนเลย
ฟาร์มอะไรเวียดนามเดี๋ยวเวียดนาม เนี่ยเวียดนามฮะไอ้สัตว์ เดี๋ยวต้องตายไปอะไรเนี่ยโอ้โหเม็ดเลยเฮ้ยยิงโดนเนี่ย
ตีหน่อยตีหน่อย
ไปไป ไปไปเวียดนาม เฮ้ยทำไมรู้สึกโอ้โห แนวดีโหทุกเม็ดทุกเม็ดฟังอ่ะ ทำยังอ่ะทำยังอ่ะใครรู้จักทำยังมั้ย
เฮ้ยบวกห้ามาเฮ้ยบวกห้าเฮ้ยบวกห้าดิ
ก็เอาดีอะกลัวดิ
บวกห้าเดียวบวกห้าดิ
กลัวก็ไปนอนไป เอาเวียดนามดิเวียดนามเอาไฟแตก
เฮ้ยบวกห้าแตก
เอาที่โง่ไว้ที่ใครวะ
โตมาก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  โอเคโอเค
โหลเฮียหาพลัง
กูเวียดนาม
โหลโหล
วัดวัด อะไร
หัวบวกห้าแลกปืนครับหัวบวกห้าแลกปืน
เฮ้ย
แล้วปืนสี่เอาอะไรแรก
ฮะ
เอาอะไรแรกนะ
ไม่กูรับกูไม่ได้จะแลก
รับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ดูราคาดิ เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
โอ้ รับมาเท่าไหร่
เดี๋ยวจะรับมาเดี๋ยว
มันต้องถามว่าซื้อเท่าไหร่ดีกว่ารับเท่าไหร่
ไม่มึงหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์เกต
เออเรามันตกไปก็ไม่ไหว
ไม่ต้องเสือก
โอ้ยเดินมาไหมเดินมาไหมเดินไหม
เดินแม่
เอาหัว
เนี่ยไปรับ
เอาหัวห้ามาเลย
มึงกล้าทอมมึงกล้าทอมไอ้เหี้ยแม่จะวันไหนก็แพ้กูไอ้เหี้ย
รับมา
บ่อยนะ
เอาหัวห้าให้กูแลก
ก็จะวันไหนก็แพ้กู
โอ้
ใช่เหรอ
เหี้ย
จะชนะกู
อย่างต้นเลย
ก็จะชนะกูสักคน
มาไม่
ยังไม่
อุ้ยจะทำอะไรทำอะไร
งบ150อ่ะ
เอ้ยเบลอ่ะไอ้ปืนไอ้
มีตัวโซนสามหาแรกหกสามหาแรกหกสาม
มีดัมเบลหาแลกของอ่ะ
ดัมเบลอะไรวะพี่
ดัมเบลไว้ยกกล้ามอ่ะ
ไอ้ดัมเบลอะไร
มีกล้ามเขาด้วยเหรอมีใช่ไหมไม่ใช่มีกล้ามนะมีแรงมีแรงยกด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเจมึง
ไอ้เหี้ยกูเข้าเวททุกวันครับควาย
ตัดคู่แม่งพูดไม่ดูตัวเองเลย
โทษ
คุยตัวเองแม่งน้ำหนัก40ไอ้เหี้ย
40แม่ง
ควายยังผอมเลยไอ้เหี้ย
ขอพ่อ
ไม่ถึง50เลยมั้งมึงไอ้เหี้ย
น้ำหนัก58ครับสูง175
อะไรกู58
โอ้58ก็ถือว่าผอมครับ
เดี๋ยวไม่กูต่อยมึงได้อ่ะ
เออกูน้ำหนัก100 โลเนี่ย
ตัว58คุยเลยตัวอย่างเล็กเลยเหี้ยตัวอย่างเตี้ยด้วยเหี้ย
เฮ้ย170
175ไม่เตี้ยนะ175ไม่เตี้ยนะ
เตี้ยนะครับถ้าในฝรั่งอ่ะโคตรเตี้ย
อะไรนะใน
สลัม
สลัมแม่มึงกูอยู่บ้านกูครับ
ถ้าไปต่างประเทศอ่ะโดนล้อว่าเตี้ยนะเว้ย
หาตี้
โง่
มึงอะโง่
ต้องสูง180 บาท น้ำหนัก65สูง100
เอา
ถึงเรื่องไร้สาระกันขึ้น
เฮ้ยเหมือนกูจะโดนลุมไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ยิงอะไรมึงยิงอะไรมึงยิงอะไรกูเอ้ยไปเลย เร็ว
ไอ้นี่แบบเป็นเหี้ยอะไรมัน
เหมือนพวกว่ามาอยู่กับเขมรน่ะพวกเหี้ยเนี่ย
มึงหรือเปล่ามึงเหี้ยพม่ามึง
อะไรวะ
ก็ตอนนี้น้ำหนัก70อะแต่สูง185ก็ กล้ามมีซิกแพคครับเพราะว่าผม
แต่มึงไม่มีเออกูรู้ว่าส่วนมากมีอะไรแต่มึงอะไม่มี
ผมมีครับผม
มีอะไร
ยิมครับผมเข้าหา
ยิมไหนยิมพลาสติกเปล่า
ไม่ใช่ครับผมเข้ายิมครับผมเข้าเดือนละ7,000ไหนจัด
เดือนไม่เดือนละ7,000แม่มึงอะไม่มีควาย
ไหนเฮียบ้านกูอยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะที่ไหนขอที่ไหน
ที่มาดีที่มาดี
จริงเปล่า
อยู่นาวมินทร์นะ
เออยี่พูดไปเรื่อยยี่เดือนละ7,000ไปที่ไหนควาย
ไอ้เหี้ยมันมีแอร์มันมีโอ้มีทุกอย่างอ่ะ
โอ้มีแอร์เหี้ยอะไรเว้ยมึงก็เติมอยู่อ่ะดูไอ้เหี้ยดูของอ่ะ
ไปนะ
เดือนละ7,000แม่มึงไปหาวิ่งได้
เดือนละ7,000นะ
มันไม่ถึงครับพี่ควาย
อ๋อเหี้ยไม่กี่บาทเว้ยเดือนนี้
ไม่จ่ายตังค์หรอคุณภาพล่ะ
คุณภาพพ่อคุณภาพแม่มึง7,000
เหี้ยดัมเบลมีที่ล็อก
มันก็มีที่แหละมันไม่ถึงนะไม่
เว
พิกัดไหมพิกัดไหมคุณมากูอยากเห็น พิกัด
เลขหกครับเลขหกครับ
มาดิ
เลขหกครับครับเลขหกครับ
มาดิ
เลขหกครับ
ไม่ได้เอาที่อยู่มึงกูจะเอาที่ยิมมึงเนี่ย